สวัสดีครับชาว่ายทั้งหลายที่ใช้หูตาฟังนะครับฟังก็ดูวันนี้ getting o l It สัญญาไว้แล้วหัวใจนักปินเขาไปเริ่มไม่ต้องพูดอะไรมาก EP หนึ่งชาเลนจ์คือคือถ้า ถ้าตกจากที่สูงสูงสูงอ่ะเออคือถ้ามันตกไกลมากอ่ะคือคือเลิกชาเลนจ์จบอีบีโอเคสัญญาณไว้แล้วป่ะเช่รึจะเล่นไปทีลที่อ่ะมันจะได้ไม่ต้องบอกหนูหรอน่ะกรับนี่ไงคันเทพคันเทพแล้วมมนมีใครหยุดยั้งได้ Getting over it อ่ะคือมันัะเป็นเกมเติมอ่ะคือมันไม่ค่อยดีแหละแต่มันแต่มันต้องปิดเน็ตก่อนเล่นนะที่รู้ว่ปิดเน็ตก่อนเล่นไม่รู้เพราะอะไรคือเกมนั้เกมเติมเกมเติมสุดอีปิกครับผมโหลดในเวอร์ชันเก่านะเวอร์ชันเก่าสุดเลยแหละ เวอร์ชันใหม่สุดมันปแปลกๆอ่ะคือผมแบบผมลุ้นละคือผมพิซไรไฟแล้วเข้ามันยังไม่ได้มันต้องใส่รหัสของเกมอ่ะเวอร์ชั่นใหม่อะ่ะเหมือนมันยังมันยังทำยังไม่เสร็จอ่ะเวอร์ชั่นใหม่อ,ะ <S <S อ่ะเนีย่ยเวอร์ชั่นเก่าสุดภาพกระโปงอะภาพพวกมีกระโปงมากหรอก Designers slap them together yeah. very <laughs> And they're often too rough and unfriendly to <laughs> <much> <laughs> built more for the joy of building them than <laughs> <as polished> <laughs> <products>. <laughs> In a certain way, sexy <laughs> hiking is the perfect embodiment of the most to <laughs> ตกจากที่สูงแล้วตกลงมาอีทีนึงจบจบจบอีพีอีพีคือมันยากมากเลยตรงนี้อาจะใช้อาจจะใช้เวลาเป็นนาทีก็ได้นะตือเตือตือเตือตือเตือ ตื้อๆตๆวุ่นเสียเวลาป่ะมาเอาจริงอ่ะหัวใจนักสู้หัวใจนักปีนเขาปุ๊บพลังฮามิพลังมัดยางยืดตึ๊บพลังมัดบาสก้ายางยืดฮึ่ม ไอเกมมันก็บ่นอยู่ได้บ่นอะไรวะเกมเอออุ้ยึือตกลงตรงนั้นแล้วละเริ่มขึ้นใหม่อีกแล้วอย่าลื่นใช่าเกมมันบ่นเกินถึงตรงบ้านมาหักอะไรคือจบเลยนะ ต้องดูก่อนมันใช่บ้านหรือเมืองวะจำไม่ได้เคยเล่นอยู่แหละนะเนี่ยลื่อนมาโดยเสียตังเลื่อนมาเพื่อลำคลปอ่ะเลื่อนมาเพื่อนเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย หนึ่งชุนเกินกี่บาทวะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบางคนทำไมมันโลดหกบาทมันหนึ่งร้อยหกสิบเก้ลยคืนอัปโปอัปโปเอกาวังอีอโอ้เกือบแล้วมันงเดี๋ยวๆคอนคอนค้อนคอนทางนี้ ใครเคยเล่นเกมที่มันเป็นแบบเติมเกมที่มันเติมอย่างเช่นไอมนุษย์ตัวอ่อนที่มันหัวร้อนหัวร้อนอะ่ะที่มันเล่นกับเพื่อนได้เออเล่นกับน้องคือแบบโคตรสนุกอะ่ะแต่นี้นมันเล่นด้วยกันไม่ได้มันเป็นเกมไต่เขาต้องมันคือหัวใจรักปีนเขา EP คือตกจกตกจากที่สูงทีแรกคือจบอะชีวิตอะต้องเอามาเสี่ยงชีวิตต้องเอามาเสี่ยงเฮ้เกือบแล้วเมื <mó> ่อกี้มันเป็นอะไรวะทำไมโอ้โหปับปุ่มโอ้โหเกือบตกะ เออว่ะอยากเปิดร้องไห้ทองคำต่ะตงไปหาพี่แตงโฟว์ชิงเลยมาเอาแล้วจะอือไปปุ๊บยากเกินไปแล้วนะไอตรงเนี้ยเล่นมัน สี่นาทีแล้วมั้งนะตรงเนี้ยน่าจะนเออใช่แหละใช่เลยแหละสี่สี่นาทีกว่าไปบ้านมาหัปอะไรฉันกำลังจะมาหาหรือสิ่งก่อสร้างนี่แหละ ว่าเกมนี้เราเคยเล่นมาก่อนโดยที่ไม่ต้องเติมอ่ะสมัยเก่ามันไม่ต้องเติมมั้งตอนก่อนสมัยก่อไม่ต้องเติมสมัยนี้เติมเยอะเลยอ่ะมันยิ่งเติมเยอะขึ้นนะทำไมเกมมันเป็นอย่างเงี้ยผมก็เลยโหลดทิ้งไว้ตั้งแป่สักประมาณนานมหมน,นานแสนนาน แล้วไม่ค่อยได้ลงคลิปอะคือผมอยากจะลงคลิปด้วยจะคือแบบเออเล่อะนะเออเล่ผมก็ไม่รู้มว่ามันต้องปิดไวไฟผมก็เลยโหลดแล้วก็เก็บเอาไว้เดี๋ยวเพื่อผมเล่นได้แล้วผม,ผมก็นึกว่ามันจะต้องเปิดไวไฟเล่นไม่ใช่มันเป็นเกมออฟไลน์เฮ้ยสิ่งก่อสร้างแน่นอนเลย ไม่ต้องบนหรอกเกมอ๋อเขาแค่บอกว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่อออ่านมันจะไปอ่านทันวะอโออ่านันมันจะไปอ่านทันวะกลังอ่านเลยเเกมนี้มันเป็นเกมที่ผ่านนับสีแล้ว ใช่ใช่ใช่เกมนี้มันผ่านมาปีได้แล้วก็มีแต่คนบอกว่ามันเกเากอืมให้ทองคำปึ๊บปึ๊บไปเออึ้นแล้วตรงนี้ใช่ไหมสิงกอช่าง แต่มันยังไม่ถึงตรงที่มันจะขึ้นเลทใหม่มันขึ้นเลทมันมีสิบสองเลทมันมีชักสิบสองเลทอ่ะเออสิบสองเลทก็คือสิบสองอีพีอ่ะถ้าผมเล่นไม,ไม่เล่นไม่ตกอ่ะสิบสองอีพีจริงถ้าผมเล่นไม่ตกนะสิบสองอีพีอ่ะโฆษณาสิบสองอีพีนนอ่ะ ไเกมเกมตรนี้ตรงนี้คือไม่ผ่านตลอดสิ่งก่อสร้างที่มันเล็กๆที่มันให้ก่อยเงี้ยเฮ้ยเห็นนะจำได้ว่าเคยผ่านแล้วก็ไปถึงตรงที่มันเหมือนจะเป็นราวตากผ้าแต่มันก็ไม่ใช่ เฮ้ยอะก็ปรับเต็มแล้วนี่ว่าสอบคทนี้เออจริงๆน้องปรับเทนี้เล่นแล้วมาปรับเยอะทำไมวะเนี่ยเนี่ยมันโอโหนี่เลยปรับเท่านี้แหละธรรมดาที่มันเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยนี่คือธรรมดาช้าสุดแล้วนะช้าสุดของผมนะนี่อันนี้คือช้าช้าแบบเลื่อนแทบไม่ได้อ่ะ เงี้ย yeah, ดูดิปึ๊บโอ้โหไปได้ไม่ได้ไไดูท่าเลือสุดเฮ้ยเอา่ะเอา่ะเอา่ะไม่เค,คลข่้นแลวก็ต่องม,มาอุ๊บอุ๊บยูคุณแพ้อ๋อแพ้ตรงสิ่งก่อสร้างเขาบอกแม่เขาเกมมันรู้วะโพสติีเกมมันพูดมั่วไหมเหรอ ตอนที่ตกมันจะมีเพลงสุดอีปปิกมาประทับใจเราด้วยเออคิมนี้น่าจะสักสิบห้านาทีได้แหละทำง่าะเสียเวลากับตรงนี้นสักสิบห้าเออลองใช้วิธีที่ผมใ,ใจเิเดยยนดิเนี่ยดูแล มันจะยิงปืนใหญ่นะครับตอนนี้พุ่มแล้วก็โดดไปดูือเือเนี่ยเนี่ยตรงเหมือนรับจากผ่าแต่มันไม่ใช่ตรงนี้มันทำไงอ่ะเรา้แล้วนี่ปะเ้ยไม่เอาตกนะ บ s นอะไรโค้หทำไมเนี่ยเรามาถึงชิงกอช่างแล้วเออผ่านเลดแล้วก็จะจบจบคลิปแล้วมาจบคลิปถึงนี้ใช่ไหมถึงเลดใหม่แล้ว่ดีแหละวันนี้ว่าใครนะมาแล้วครัป่าบามช่นปั๊ มืดมนบา่นไม่ได้ไม่เงียบสิตอนเช้าอ่ะก็เล่นเงินแค่นี้นะครับใครอยากดู EP สองก็เออบอกมาในติกตอกคลิปที่ผมบอกว่าอยากให้ผมลง เกม getting over it ep สองย่างนะเดี๋ยวผมจะไปที่เอเดี๋ยวผมจะอันนั้นนะเขียนไว้ในติ๊กต็อกนะสำหรับวันนี้แค่นี้แหละบายคนเฮ้ยพี่เห็นอะไรแบบไหนแค่นี้ละไม่อยากจะพูดหรอกบาย ก่อนที่จะจบก่อนขอมาเล่นสักนิดนึงปืนใหญ่ย้านยืดปืนใหญ่